สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินขอหยิบยกบทความจากสื่อแฟชั่นที่ได้พูดถึงทรงผมที่ทรงเสน่ห์ของ LISA แบล็คพิงค์ในงาน Celine Men Paris Fashion Week ที่ผ่านมา มาเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยนะคะโดยสื่อเขากล่าวว่าทรงผมของ LISA มีแนวเดียวกันกับคุณบริจิตบาโด ซึ่งเป็นศิลปินนักร้องชาวฝรั่งเศสในยุค 60 และคุณบริจิตเนี่ยยังเปรียบเสมือนแฟชั่นไอคอนที่เป็นที่รักของชาวฝรั่งเศสในยุคนั้นอีกด้วย ซึ่งก็มีความคล้ายคลึงกันบางส่วนนะคะ แต่อย่างใดแอดมินอยากจะบอกว่าผมทรงนี้ของ LISA เนี่ยก็มีทั้งความเท่เซ็กซี่แล้วก็ทรงเสน่ห์ เวลาที่เรามองลุคนี้ของ LISA แทบจะละสายตาไปจากเธอไม่ได้เลยจริงๆ นอกจากนี้นะคะสื่อแฟชั่นชั้นนำที่มีคุณมาคัสแอบเนอร์นักข่าวและสไตลิสต์ผู้มากด้วยประสบการณ์ทางด้านแฟชั่น และเขาเนี่ยก็ยังเป็นผู้เขียนบทความเกี่ยวกับรันเวย์ที่สำคัญ รวมไปถึงการวิจารณ์แฟชั่นอีกด้วย เขาได้เขียนบทความที่เกี่ยวกับงาน Celine Men Paris Fashion Week ที่ผ่านมาด้วยนะคะเพื่อนๆ และแอดมินขอหยิบยกบางช่วงบางตอนนะที่เขากล่าวถึงพลังของ LISA มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง นอกจากเขาจะพูดถึงเรื่องแฟชั่นแล้วนะคะ เขาก็ยังกล่าวว่าเอดี้ซาลิมานอยู่ในงานแฟชั่นโชว์ครั้งใหญ่ของเขา เอดี้ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถของเขา ในฐานะที่เป็นนักออกแบบแฟชั่นได้อย่างแท้จริง เอดี้ซาลิมานสามารถดึงดูดฝูงชนนับพันคนออกมาเพื่อดูแขกรับเชิญสุดพิเศษของเขา ในบริเวณทางเข้างาน Celine Men Paris Fashion Week ในครั้งนี้ และตัวของเอดี้เองก็ยังสามารถที่จะนำ LISA แห่งวง Blackpink มาร่วมงานในครั้งนี้ ซึ่งชื่อเสียงและพลังของเธอในขณะนี้มีมากกว่ามาดอนน่า เลดี้กาก้าและบริตนีย์สเปียร์เสียอีก แม้แต่ท่านประธานใหญ่อย่างเบอร์นาร์ดอาร์โนยังต้องลุกขึ้นจากที่นั่งแถวหน้า เพื่อมองดูฝูงชนที่โห่ร้องด้วยความภาคภูมิใจอย่างชัดเจน ที่ตัวเองเป็นเจ้าของแบรนด์ที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้ก็เรียกได้ว่าแม้แต่ขนาดนักวิจารณ์แฟชั่นนะคะ ก็ยังออกปากเองนะคะ ว่าชื่อเสียงและพลังของ LISA เนี่ยมีมากกว่านักร้องศิลปินระดับตำนานอย่างมาดอนน่าเลดี้กาก้าและบริตนีย์สเปียร์ซะอีก ถึงขนาดที่คุณเบอร์นาร์ดเนี่ยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะคะ ปลาบปลื้มแสดงความภาคภูมิใจกับงานในครั้งนี้อย่างเห็นได้ชัด อย่างที่เราเห็นว่าคุณเบอร์นาร์ดเนี่ยเอ่ยปากชม LISA ออกสื่อเลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆก็ยังมีความเคลื่อนไหวจากสื่อใหญ่ของวงการแฟชั่นระดับโลกอย่าง Vogue Business อีกด้วยที่ได้มีการจัดอันดับแฟชั่นชายฤดูใบไม้ผลิถึงฤดูร้อนประจำปี 2023 และในครั้งนี้นะคะ Vogue Business เนี่ยจัดให้ Celine Men Paris Fashion Week อยู่ในอันดับที่ 6 นะคะเพื่อนๆ โดยมีคำบรรยายสั้นๆเพียงว่าเป็นการแสดงเดียวในรายการนี้ที่ฉันไม่ได้รับเกียรติให้มาเห็นด้วยตาตัวเองในนามของ Vogue Runway แต่มีรายงานว่าเซลีนได้รับความสนใจอย่างมากมายจากฐานแฟนเพลงของ Lisa แบล็คพิงค์และ V จาก BTS ซึ่งพวกเขาอยู่ที่นั่นเพื่อรอดูไอดอลของพวกเขา คอลเลกชันบนรันเวย์แสดงให้เห็นว่าหลังจากผ่านไป 25 ปี ผลงานของเอ็ดดี้ สลิมานก็ยังคงเป็นสิ่งที่ต้องดู ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม ก็เรียกได้ว่าทาง Vogue Business มีบ่นน้อยใจเล็กๆหรือเปล่านะคะ ที่ทางเซลีนเนี่ยไม่ได้เชิญไปร่วมชมงานแฟชั่นในครั้งนี้ และสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ